สวัสดีครับผมต้าครับผมจากช่อง 2499 นะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกม PUBG นะครับ มาเล่นภารกิจไอ้นั่นนะครับ ใช้ปืนพกอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ จุ๊บๆครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราลงกันตรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แถวโพชินกิปะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เรียบร้อยกูไม่ถึงเอาถึงไว้ให้อย่าล่วงนะ อย่าล่วงไอสัตว์เอ้ย แล้วคนอ่ะโอ้โห เฮ็ดแม่ดวง โอ้กูตายคาน้ำแหละกูว่า เจอทางขึ้นแล้วนะครับผม เราไปหาปืนพกกันเลย ใครครับเนี่ย ดูมันยิงกูดิ โอ้ no เราหาของก่อนนะครับ ปืนพกมันเนี่ยไม่มีเลยอะ หนีกันนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวเราซุ่มกันเดี๋ยวครับทุกคนแป๊บนึง มันจะตามเราขึ้นมาไหมเนี่ย เดี๋ยวผมหาของก่อน เลยละ โอ้ย ดูคนดิเหี้ยเดี๋ยวก็สอยก็เราก็ทักกันมาจังเลย เสียนเข็มไปอีกพี่ <laughs> วิ่งไล่ทุบแม่งไอ้สัตว์นี่ มา นั่นแน่ยิงกัน ไปต่อยหัวดิซะมั้ง มาเลยกูสอนมวยไทยเด็กมันหน่อย ตาย ตาย ตายยังเขียด กูตายยังเขียด ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน ทุกคนมาตามผมวะ รอดไหม ทุกคนคิดว่ารอดไหม ไอ้สัตว์เอ้ย ตามอีกทางนี้ แล้วไม่เจอปืนเลยอะ โอ้ แม่งเอ้ย จะมาทำภารกิจเสือกไม่เจอปืน พอไม่ทำนี่เจอจัง ปืนพกอะ อยากได้ มีคนมาฟาร์มไปแล้วเหรอ ขอใช้ปืนนี้ก่อนนะครับ ไปจัดการในบ้านนั่นก่อน มาดิ กูยิงหน้าหงายเลย มาดิ ขออนุญาตใช้ปืนนี้ไปก่อนนะครับ มันไปไหนแล้วทุกคน เดี๋ยวผมบู๊เลยแล้วกัน เกมเดียวรู้เรื่อง มึงอยู่ไหนวะ ไม่เจอคนเลย มันไปไหนแล้ววะทุกคน ลูกซอง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ลั่น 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 แม่ง ร่วงอีเวน ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว ร่วงมาอย่างเงี้ยแหละ ผมไม่ใช่คนดีหรอก แล้วเรดโซนตรงเนี้ย ก็เต็มกระบาลแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าผมคาดว่าจะมีการอัปเดตช่องใหม่นะครับผม ผมก็จะลงทุนซื้อคอมมาแคสเกมสักเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ผมสัญญาผมจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับ แต่ผมกำลังฝึกตัดต่ออยู่นะครับผม เดี๋ยวจะลองตัดต่อเทพๆ เลย ใช้ปืนนี้ไปก่อนนะทุกคน ขออภัย มาดิ เรดโซน กูไม่กลัวมึง กูคนดี ไม่มีทางเหยียบกับระเบิดหรอก ตอนแรกว่าจะ stream นะผมแต่วันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่พรุ่งนี้เรามาเจอกันนะผมเวลาเนี้ยครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ stream สักชั่วโมงหนึ่งนะครับผม แต่เกมอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่กันใน PUBG ไปก่อนนะครับ เราไปหาปืนพกก่อน ปืนพกไม่ได้พกอะเกมนี้ไม่เจอเลย กระสุนกูยังไม่เจอเลย วิ่งนี่ออกนอกวงวิ่งขึ้นนู่นดีกว่าเนาะ รถแถวนี้ไม่มีเลย ขออนุญาตตัดคลิปนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เจอปืนพกแล้วนะครับ แต่ทิ้งปืนอื่นก่อน โบ๊ะโบ๊ะของจริงพี่อ่ะ ใช้แต่ปืนพกนะครับ ก็เดินมาสักพักหนึ่งอ่ะ ไอ้ขี่รถมา เดี๋ยวเราเดินหาคนแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้เราเจอคนแล้วนะครับ นู่น มันวิ่งหนีเรานะครับ มันวิ่งหนีผมทำไมวะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยใครยิงวะ แตกนะครับผม เก็บสกาเข้ามาอีกโอ้โอ้โหของฟูเลยวะ จบแล้ว เดี๋ยวผมทิ้งนะครับผมแป๊บ เดี๋ยวเราไปทิ้งในป่านะครับผมเผื่อมีคนมาเก็บ พันยา ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง ทิ้งนะครับผม ขอตัดไปตอนที่เจอคนเลยนะครับผม ครับผมเหมือนจะเจอคนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเจอป่ะ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนขับรถมานะ หรือว่าตาฝาดเอง ตรงนี้มันคืออะไรวะในแมป นี่ครับ เพราะว่าน่าจะมีคนนะ ในรถมาจอดด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจเลยเหี้ย เอาโอ้ โอ้ทุกคนผมไม่น่ามาเลยว่ะ โอ้ดูเหี้ยนี้ทำโอ้ จบแล้ว แย่เลยครับทุกคน ก็ผมสำหรับใครชอบความโง่ของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครไม่ชอบก็ขอให้ชอบด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ